คุณจิราพรมีอะไรไหมครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพร
เชิญครับ
สินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต5พรรคเพื่อไทยดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบคำถามในวันนี้แล้วก็ท่านได้พาดพิงถึงดิฉันในหลายประเด็นแล้วก็บอกว่าดิฉันได้กล่าวเท็จดิฉันจะ ขอ ชี้แจงแล้วก็ขอสอบถามเพิ่มเติมเพราะว่าท่านตอบคำถามไม่หมดด้วยค่ะในแค่บางประเด็นแล้วก็ที่เหลือให้รอฟังจากท่านประธานวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านท่านสุทินคลังแสงค่ะประเด็นแรกท่านบอกว่าการเจรจาเนี่ยไม่มีใครร้องขอแต่เป็นอนุญาโตตุลาการแนะนำมาแต่ท่านไม่ได้ตอบค่ะว่าแล้วเจรจาไปเนี่ยใครได้ใครเสียประโยชน์เพราะที่ฉันตั้งข้อสังเกตไปแล้วว่าประเทศไทยถูกฟ้องร้องนะคะ Kingsgate ฟ้องร้อง เรียกร้องค่าเสียหายจากประเทศไทยถ้าท่านมั่นใจว่าท่านจะชนะคดี แล้วท่านจะไปเจรจาทำไมคะเพราะถ้าท่านชนะคดีท่านก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ประเด็นที่2ค่ะท่านบอกว่าการให้สิทธิประโยชน์44แปลงการให้ 400,000 ไร่การให้การต่อประทานบัตร14แปลงหรือแม้กระทั่งเรื่องผงเงินผงทองคำเนี่ยเป็นการให้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจาแต่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายไทยกับ Kingsgate มีแนวโน้มที่ไปทิศทางเชิงบวกคำถามที่ฉันถามไว้ท่านยังไม่ได้ตอบแล้วที่ท่านไปเจรจาท่านเอาอะไรไปเจรจากับเขาล่ะคะถ้าไม่ใช่44แปลงถ้าไม่ใช่เรื่องต่อประทานบัตรถ้าไม่ใช่เรื่องผงเงินผงทองคำและเรื่องอื่นๆมันมีเหรอคะที่เขาจะมาเจรจาด้วยโดยที่ไม่ได้อะไรกลับไปเลยไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับไปเลยประเด็นที่3ค่ะบอกว่าที่ดิฉันอภิปรายว่า Kingsgate เรียกร้องค่าเสียหายขั้นต่ำ 30,000 ล้านบาทเป็นเรื่องเท็จ ดิฉันถามไปแล้วค่ะว่าถ้าท่านบอกว่านี่เป็นเรื่องเท็จเป็นเรื่องการคาดเดาแล้วสรุปบริษัท Kingsgate เรียกร้องค่าเสียหายจากไทยเท่าไหร่ประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นต่อมาค่ะท่านอภิปรายบอกว่าการเปิดเหมืองเนี่ยมันเปิดสมัยท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรตอนปี 2544 คล้ายๆกับจะบอกว่าจุดศูนย์กลางของคดีเหมืองทองอัคราเริ่มต้นจากรัฐบาลท่านทักษิณแต่ท่านให้ข้อมูลไม่หมดค่ะบริษัทอัคราจดทะเบียนในไทยตั้งแต่ปี 2536 เริ่มสำรวจแร่ในไทยปี 2537 ได้ประทานบัตร 5 ฉบับรวมเหมืองชาตรีใต้ปี 2543 ก่อนที่ท่านนายกทักษิณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านมีหน้าที่ไปเปิดเหมืองตอนนั้น แต่ศูนย์กลางปัญหาไม่ได้เกิดจากท่าน มันเกิดจากการที่มีการทำรัฐประหารปี 57 จนไปใช้มาตรา 44 ปิดเหมืองแล้วมาอ้างเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งพรรคเพื่อไทยประกาศจุดยืนหลายครั้งแล้วว่าเราไม่เคยคัดค้านในการไปดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่เราไม่เห็นด้วยกับมาตรา 44 ซึ่งมันจะทำให้ประเทศเสียหาย ท่านประธานที่เคารพสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดิฉันบอกได้แต่ว่าถ้าท่านจะชี้แจงแบบนี้เอาเทปปีที่แล้วมาเปิดให้สภาฟังก็ได้ค่ะท่านชี้แจงเหมือนเดิมไม่ได้ชี้แจงประเด็นที่ฉันถามเลยขอบคุณค่ะ